ดีครับพี่น้องหากินเล่นสไตล์แจ็คกี้ไปขโมยมะม่วงข้างบ้านกันครับพี่น้อง ได้แล้วนะครับพี่น้องมะม่วงสองหน่วยอันดับแรกเรามาล้างมะม่วงกันนะครับพี่น้อง No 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 ต่อมานะครับปอกเปลือกนะครับถ้าไม่ปอกมันจะไม่ออกนะครับ มีดไม่ได้เรื่องเลยนะครับพี่น้องกระดอผมยังคมกว่าเยอะล้างข้างนอกเสร็จแล้วอย่าลืมล้างข้างในนะครับพี่น้องใครเป็นน้องมือสัตว์ What the fuck ขาวๆเลยพี่น้องใครเป็นน้องมือสัตว์มาจัดมะม่วงใส่จานดีกว่าพี่น้องแหมแผ่นบางเหมือนใจคนเลย กูก็งงกับตัวเองเหมือนกันมาเล่นอะไรก็ไม่รู้เนี่ยพี่น้องชอบจังเลยหาเรื่องติดคุกติดตารางเนี่ยกูเนี่ยก่อนอื่นเรามารู้จักวัตถุดิบในการทำเครื่องจิ้มกันดีกว่านะผมมีแต่รสดีเพียวๆเลยพี่น้อง อีกอย่างหนึ่งนะครับพี่น้องที่เราขาดไม่ได้ในเครื่องจิ้มนะครับผม เกลือไงพี่น้อง ถ้าพร้อมแล้วก็ทิม ทิมหน้ามึงได้ไปสัก อืม ที่แตก